วิถีเกษตรไทย เกษตรกรรมธรรมชาติ เกษตรกรรมธรรมชาติเป็นระบบการเกษตรที่สอดคล้องกับพื้นฐานทางความคิดทางศาสนาของสังคมไทย คือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันอย่างสันติ คำนึงถึงระบบนิเวศที่สมดุล
เคารพในธรรมชาติ เราพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะทำยังไงให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับธรรมชาติได้ เกษตรกรรมธรรมชาติมิใช่การเพาะปลูกหรือเก็บเกี่ยวพืชผล แต่หากแต่เป็นเครื่องมือการบ่มเพาะจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ขึ้น
ระบบเกษตรธรรมชาติมีรากฐาน 4 ประการคือ
ไม่ไถพรวนดิน โดยธรรมชาติเนี่ยมันมีการพรวนตัวของมันเองจากธรรมชาติ อย่างเช่นรากพืชลงไปในดินเนี่ยแต่ละปีมันก็จะหมดอายุและจะตาย แล้วมันจะเป็นโพรงอากาศอยู่ข้างใน และจะมีอาหาร และเวลารากต้นใหม่ลงไปเนี่ยก็จะลงไปได้ง่ายลงได้ลึกขึ้นเลยขยายตัวได้มากขึ้น แล้วก็นอกนั้นก็จะมีไส้เดือน เวลาลงไปในดินก็จะมีรูไส้เดือนเข้าไปทำรูทำที่อาศัย และไส้เดือนก็เป็นเหมือนโรงงานปุ๋ยธรรมชาติก็คือกินดินไม่ดีถ่ายออกมาดินดีเลย แล้วก็จะมีโพรงอากาศข้างล่างเยอะแยะ แล้วก็มีที่วางไข่ของแมลงมีจุลินทรีย์มีอะไรเยอะแยะ อันที่สองไม่ใช้ปุ๋ยเคมีก็เพราะว่า มันเป็นการเข้าไปแทรกแซงในธรรมชาติ โดยธรรมชาติมันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของมันอยู่แล้ว แต่พอเราไปใช้ปุ๋ยเคมีก็จะมีธาตุอาหารบางตัวที่มันล้นเกินทำให้ระบบ นิเวศระบบธรรมชาติเสีย แล้วทีนี้การใช้ปุ๋ยเคมีเราก็ทำเองไม่ได้ก็ไปพึ่งพาภายนอก แล้วบางตัวที่มันเหลือก็ทำให้เกิดดินเป็นกรดเป็นด่างทำให้เราต้องเพิ่มปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็พึ่งพาตนเองไม่ได้ และอันที่สามไม่กำจัดวัชพืช จริงแล้วเราไม่เข้าใจหญ้าเนี่ย คือถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยจะไม่มีวัตถุอินทรีย์ เมื่อไม่มีวัตถุอินทรีย์เนี่ยดินมันจะอุดมสมบูรณ์ไม่ได้ ดินไม่อุดมสมบูรณ์โดยตัวของเอง แต่ต้องมีวัตถุอินทรีย์ไปแทรกอยู่ในดินเป็นอาหารพืช ปุ๋ยหญ้าที่ขึ้นมาก็คือเหมือนโรงงานปุ๋ยธรรมชาติของเรา คือตายทับถมลงไปก็เราก็มีเยอะขึ้นขึ้นเราฉะนั้นเราจะไม่หยุดโรงงานปุ๋ยธรรมชาติของเรา แต่ก่อนปู่ย่าตายายบอกว่าดินดีเพราะมีหญ้าปลกหญ้ารกเพราะดินดี แต่คนสมัยใหม่อยากให้ดินดีโดยไม่มีหญ้า คืออยากให้เป็นทะเลทรายที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นวิธีคิดที่ผิด แล้วข้อที่ 4 สุดท้ายก็คือไม่ใช้สารเคมี คือไม่ใช้ยาฆ่าแมลงก็เพราะว่า จริงๆแล้วเราพอเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวเยอะๆเนี่ยแมลงมันก็เยอะ พอปลูกพืชอะไรเดี่ยวๆเนี่ยแมลงชนิดเดียวที่มันชอบมันก็จะขยายพันธุ์ อุดมสมบูรณ์ก็ขยายพันธุ์มากขึ้น แต่ถ้าเราไปใช้แบบธรรมชาติก็คือปลูกพืชหลากหลายชนิด แมลงก็จะไม่เยอะ ระบบนิเวศก็จะกลับมาทุกอย่างก็จะสมดุลกันดังนั้นเราต้องทำให้ไปคืนสู่ธรรมชาติได้ ถึงจะทำให้ระบบนิเวศเนี่ยกลับคืนมา นี่คือหัวใจที่เราไม่ทำอยู่4อย่าง